สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งส่งภาพขายแล้วก็ส่งไปได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย แล้วไม่มียอดโหลดเลยเนี่ยควรจะทำยังไงดี อันนี้เป็นคำถามแรกๆที่ผมก็เจอเหมือนกัน แล้วก็ผมก็พบบ่อยเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมโชคดีหน่อยนึงที่ว่าผมเนี่ย มียอดโหลดทุกเดือนนะครับ แรกๆนะครับ ก็คือเดือนละ1โหลด1โหลด3โหลด5โหลดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่โตไปสักเดือนละ 20 กว่าโหลดแล้วเนี่ยมันก็คงที่นะครับ เกือบปีเลย ที่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ กว่ามันจะโตมาเป็นหลักร้อยโหลดเนี่ย มันก็ใช้เวลาตรงนั้นมันค้างอยู่เป็นปีเหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีแก้นะครับ ซึ่งผมเอามาจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ คือคุณอย่าไปจดจ่อกับมันครับ ในเรื่องของคุณภาพงานของ keyword ตลาดที่ว่าเป็นที่ตลาดต้องการอะไรเงี้ย อันนั้นคุณก็ไปศึกษานะครับ เพราะว่ามีพี่ หลายคนนะครับใน Shutterstock หรือทำ Stock Photo หลายๆเว็บที่เขาขายดีๆเนี่ยเขาก็จะ บอกเทคนิคการหา keyword นู่นนี่นั่นให้คุณไปแล้ว สิ่งสำคัญตอนนี้ที่ผมจะเอามาแชร์ก็คือ คุณอย่าไปใจจดใจจ่อกับมันตรงนั้นนะครับ ขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่าไปสนใจแล้วก็วันหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปนั่ง refresh นะครับ หรือว่าไปนั่งโหลดหน้านั้นซ้ำๆเพื่อคาดหวังว่ามันจะขายภาพได้วันนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยกดดันตัวเราเองนะครับ และมันจะไม่มีความสุขในการถ่ายภาพส่งขายนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยคุณให้เวลากับตัวเองอย่างน้อยๆสัก 2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำภาพขาย 5-10 ภาพนะ ในกรณีที่ภาพไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยนะ ก็แค่เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงตรงนั้นก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าว่า เวลาคุณน้อยนะครับ คุณก็เอาวันหยุดนะ สมมุติคนมีงานประจำอะเอาวันหยุดนะวันเสาร์หรืออาทิตย์อย่างเงี้ย คุณก็แบ่งไป สมมุติ 2 วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์คุณก็ถ่ายรูปไปเลย อัดมาสัก100กว่ารูปไปเลยก็ได้นะ ถ้าหาถ่ายได้นะ แล้ววันอาทิตย์เนี่ยคุณก็แต่งส่งขาย สมมติว่าคุณแต่งสะสมมาเยอะๆ คุณก็เอาไปอัปโหลดใส่ในพอร์ตใช่ไหมแล้วเขียนคำอธิบายภาพ description keyword ใส่ให้หมดทุกอย่างใส่ให้หมดเรียบร้อย แล้วเราค่อยทยอยส่งวันละ 5 ภาพ 10 ภาพ หลังจากนั้นนะครับ จันทร์ถึงศุกร์คุณก็จะมีภาพส่งตลอดนะครับ เสาร์อาทิตย์คุณก็ผลิตงานนะครับ ซึ่งมันไม่ได้กระทบนะสำหรับคนที่ทำงานประจำไปด้วย แต่ถ้าสำหรับคนที่ว่างมากๆนะครับ คุณทำเสร็จแล้วคุณก็หาอะไรที่เป็นบันเทิงหรือทำอะไรที่เสพความรู้สึกความสุขคุณนะครับ ในแต่ละวัน คุณก็ทำงานตรงนั้นส่งภาพเสร็จ คุณก็ไปทำมันซะ ออกไป สูดอากาศไปเที่ยวทะเล ดูทีวีดู YouTube ดูทุกๆอย่างนะครับเล่นเกมแล้วแต่เลยนะครับคุณก็เอาเวลานั้นไปพักผ่อนซะนะครับ วันหนึ่งนะครับคุณทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน วันหนึ่งมันจะให้ผลตอบแทนคุณแน่นอนไม่มากก็น้อยไม่มีทางนะครับคนที่ส่งภาพเยอะๆไปวันหนึ่งอย่างน้อยๆมันต้องมีโหลดมาเรื่อยๆแน่นอนครับ ต่อให้เป็นภาพที่คิดว่าตัวเองขายไม่ได้ผมเชื่อว่ามันก็มีมาบ้างแน่นอนนะครับส่วนถ้าจะเจาะลึกให้มันขายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปในขั้นที่เรียกว่า advanced หรือว่า ลึกขึ้นยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปดูนะครับของพี่ๆที่เขาทำ YouTube ไว้แล้วนะครับอย่างเช่นอาจารย์สุระนวลประดิษฐ์นะครับพี่จอห์นสต็อกเกอร์อะไรอย่างนี้พี่หนุ่ยอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะครับเขาก็ทำไว้ดีมากนะครับแต่ถ้าหลังจากที่คุณไปดูแล้วแล้วมาทำแล้วมันยังไม่เกิดรายได้ ผมแนะนำวิธีนี้นะครับอย่าไปใจจดใจจ่อมันวันหนึ่งคุณเข้ามาเช็คครั้งหนึ่งหรือว่าเข้ามาส่งภาพนั่นแหละครับคุณเช็คตรงนั้นแล้วคุณก็จบเพียงแค่นั้นนะครับ แล้วมันจะเกิดผล เวลาเราไม่นึกถึงมันเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเกิดผลให้เรานะครับไม่มากก็น้อยวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ